ค่ะ อันนี้เป็นเผือกใช่ไหมคะ ค่ะครูยาชั่งน้ำหนักเผือกเท่าไหร่คะ บอกนักเรียนด้วยค่ะชิ้น
สิบห้ากรัมค่ะ
ชิ้นละสิบห้ากรัมนะคะ วางไว้ไปเลยค่ะ เผือกชิ้นละสิบห้ากรัมนะคะ ค่ะทำไว้สองชิ้นนะคะ ค่ะ แล้วอะไรอีกคะ
ถั่วทองค่ะ
ถั่วทองพูดเลยค่ะ บอกนักเรียนได้เลยค่ะ
แล้วก็ถั่วแดงค่ะ
แล้วก็ถั่วแดงนะคะ
แล้วก็งาดำค่ะ
งาดำนะคะ เพราะว่าชิ้นหนึ่งนี่เราจะผสมกับแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งเราจะทำเป็นไส้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แยกกันออกค่ะ ค่ะ ชิ้นที่เป็นเผือกนะคะ เราจะนำมาผสม นี่ค่ะ ครูยาวางไปตรงนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็วางแต่ละตำแหน่งเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือถั่วทอง ค่ะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆเวลาทำงาน ค่ะ แล้วทีนี้เราจะชั่งน้ำหนักแป้งนะคะ สามสิบกรัมค่ะ ค่ะ ชั่งน้ำหนักแป้ง สามสิบกรัม ค่ะ ทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ สามสิบกรัม สี่ชิ้นนะคะ ทำสบายๆ ไม่ต้องเครียดค่ะ ทำงานกับครูเนี่ยเรื่อยๆ อาจจะมีขัดตกบกพร่องบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมชาติ ก็ต้องมีลืมบ้างอะไรบ้าง นักเรียนทำไป นักเรียนก็อาจจะลืมบ้าง ตรงนู้นตรงนี้ก็ถามครูได้นะคะ ว่าจะแก้ยังไง เป็นยังไง ถ้าแก้ไม่ได้ครูก็ให้ทำใหม่ละค่ะ <laughs> ค่ะ นะคะ ชั่งแป้งนะคะ น้ำหนัก สามสิบ กรัม ตอนนี้ เอ่อ ส่วนที่จะอัดพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ ครูให้นักเรียนซื้อนะคะ เป็นลายดอกบัวนะคะ เพราะเราเน้นไปที่ขนมดอกบัวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ซื้อได้นะคะ ค่ะ สั่งในเน็ตได้นะคะ ค่ะ ก็ซื้อได้ เป็นลายขนมดอกบัว เอ่อ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ นะคะ ซื้อมาอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม ครูก็ซื้อลายดอกบัวมานะ ค่ะ เพื่อทำให้เกิดขนมใหม่ที่มีรสชาติอร่อย ค่ะ ครูยาผสมเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ ครูก็จะนำแป้ง สามสิบ กรัม ผสมกับไส้ สิบห้า กรัม ซึ่งเป็นไส้ถั่วทองนะคะ ที่เรากวนเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ นักเรียนอาจจะใส่สีเหลืองลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นสีชัดเจน หรือจะไม่ใส่ก็ได้เนาะ ค่ะ อ่า ตรงกลางๆค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วครูยาก็คลึงค่ะ ค่ะ คลึงแล้วก็นำมาใส่ในพิมพ์นะคะ ค่ะ พิมพ์ครูก็ทาเนยขาวหน่อยนึงนะคะ พิมพ์ครูทาเนยขาวหน่อยนึง ทาเนยขาวยังคะ ค่ะ ทาเนยขาวกันนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทาเนยขาวไปที่พิมพ์ ค่ะ แล้วนักเรียนก็นะคะ นักเรียนก็อัดแป้งค่ะ อัดแป้งที่ลักษณะเป็นถั่วผสมแป้งนี่นะคะ ถั่วกวนผสมแป้งอยู่ตรงกลางค่ะ ตรงนี้ค่ะ เอาละเห็นละ ตรงนี้นะ ค่ะ นักเรียนจะเห็นชัดค่ะ อัดใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ ค่อยๆกดลงไปนะคะ ให้ลายเขาประทับลงไปในพิมพ์นะคะ ค่ะ พอลายเขาประทับลงไปในพิมพ์แล้ว นักเรียนก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยขึ้นมาด้านข้างค่ะ ค่ะ เกลี่ยขึ้นมาด้านข้าง ค่ะ เห็นชัดไหมคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยขึ้นมานะคะ ให้เกินขอบพิมพ์ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ด้านนี้ให้เขาติดพิมพ์ไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ เขาจะได้มีลวดลายที่สวยงามนะคะ ค่ะ ค่ะ เกลี่ยขึ้นมานะคะ ค่ะ เกลี่ยขึ้นมาแล้วบีบให้เป็นแบนหน่อยค่ะ นะคะ เป็นการอัดนะคะ ค่ะ อัดลายค่ะ แล้วก็นำไส้เขานะคะ นี่เป็นถั่วทองนะคะ ค่ะ เราก็จะนำไส้ถั่วทองใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแป้งค่ะ ปิดแป้งที่เราผสมถั่วกวนไว้นะคะ แล้วเราก็นำถั่วกวนถั่วทองทำเป็นไส้นะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะอัดพิมพ์นะคะ เวลาอัดพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนกดลงไปค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เรียนกดกดเอ่อตรงๆนะคะ หนึ่ง สองครั้งนะคะ โยกไปมาซ้ายขวาพอแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ยกพิมพ์ออกมานะคะ ค่ะ กดแล้วก็กดลงไปเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ขนมแล้วนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหม อ่า ให้ดูเผือกชิ้นหนึ่ง ทำเผือก เอาแป้งผสมกับเผือกค่ะ ผสมตรงกลางตรงนี้ค่ะ นักเรียนจะได้เห็นเนาะ ค่ะ ก็ใช้แป้งอารัวนะคะ สำเร็จรูปของครูนะคะ ที่กวนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ สามสิบกรัม ผสมกับเผือกกวน สิบห้ากรัมค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ นำไปใส่พิมพ์ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็นำไปใส่พิมพ์นะคะ อัดลงไปในพิมพ์ค่ะ ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็กดลงไปนะคะ ให้ลายเขาประทับข้างล่างนะคะ แล้วเกลี่ย เกลี่ยแป้งให้ขึ้นมาเป็นขอบนะคะ ให้ขึ้นมาเป็นขอบค่ะ ค่ะ ให้แป้งเขาสูงกว่าพิมพ์นิดหนึ่งนะคะ เพราะเวลาห่อนะคะ จะได้สนิทนะคะ ทำง่ายใช่ไหมคะ รับประทานได้เลยด้วย เร็วด้วยค่ะ แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ครูให้ชื่อว่าขนมบัวเผือกค่ะ เรามีไส้เผือกเนาะ ก็เป็นรูปดอกบัวนะคะ ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นรูปดอกบัวก็จะเห็นชัดนะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะเห็นชัด ถ้าเป็นถั่วแดงนะคะ ครูก็เรียกบัวแดงเนาะ อ่ะ กดลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดใส่ลงไปนะคะ บนจานพิมพ์ค่ะ ค่ะ ก็ออกมาเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทำอีก เอาถั่วแดงแล้วกันค่ะ ถั่วแดง ถั่วแดงนะคะ เดี๋ยวกดให้ดูอีกนะคะ ค่ะ ก็นำแป้งนะคะ ค่ะ แป้งอาลัวที่กวนขึ้นมาแล้วนะคะ สามสิบกรัมนะคะ ผสมไปกับถั่วแดงกวนนะคะ ถั่วแดงกวน สิบห้ากรัม ค่ะ จากนั้นก็ทำการผสมกันนะคะ ให้กลืนเข้าไปค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ เพราะว่าครูให้ใส่กะทิลงไป ใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็กดใส่พิมพ์เนาะ ค่ะ เดี๋ยวพอกดใส่พิมพ์แล้วเราก็ทำยังไง เราก็ใส่ไส้ไปใช่ไหมคะ ทำง่ายค่ะ แล้วก็เวลาจัดเบรกหรือจัดงานเลี้ยงนะคะ สวยงามด้วย สวยงามด้วย แล้วก็ได้ปริมาณเยอะแล้วก็เร็วด้วยนะคะ เวลาทำขายออเดอร์เนี่ยเร็วด้วยค่ะ ค่ะ ใหม่ๆนะ ที่ร้านคาเฟ่นะคะ ที่ครูแนะนำให้นักเรียนที่เปิดร้านคาเฟ่นะ เขาก็จะแจกไปพร้อมกับกาแฟที่ลูกค้าสั่งอะค่ะ ค่ะ แล้วลูกค้าสั่งกลับบ้านทุกคนเลย <laughs> ทำกันไม่ทันเลย ค่ะ อ่ะ ใส่ลงไปเนาะ ค่ะ ค่ะ มีอะไรที่ เอ่อ ดูแล้วเนี่ยทำง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากต่อนักเรียน แล้วก็สะอาดสวยงาม ครูก็จะนำมาสอนให้นะ ค่ะ นักเรียนก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ ค่ะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครู แล้วนักเรียนก็จะได้ดูขนมใหม่ๆจากครูด้วยนะคะ ที่ครูคริสครูได้คิดแล้วก็ทำมาสอนนักเรียนนะคะ ค่ะ พร้อมทั้งได้มีเมนูที่เราจะได้ เอ่อ เปลี่ยนขนมเราบ้างค่ะ แล้วก็มีเมนูที่เราจะเสิร์ฟด้วยบ้างนะคะ ครูก็ทำคลิปแทบทุกวันนะคะทำคลิปแทบทุกวัน เพราะว่าทำออเดอร์เสร็จก็มาทำคลิป ทำออเดอร์เสร็จก็มาทำคลิป สอนนักเรียนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ครูก็ไม่ได้ไม่ได้ทำการเปิดสอน นะคะ จะสอนเฉพาะเป็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ครูไม่ได้เปิดสอนกลุ่มแล้ว ครูก็พอที่จะมีเวลานะคะ มาทำการสอนนักเรียน ขนมอันไหนที่ได้รับความนิยมที่ครูทำออกไปแล้วได้รับความนิยม แล้วก็เป็นขนมที่ทำง่ายสวยงามนะคะ ครูก็นำมาสอนให้นะคะ นักเรียนก็กดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าถ้าสมมติว่าเขาไม่แจ้งเนี่ยนักเรียนก็กดออกแล้วก็ กดเข้ามาใหม่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณครูยาก็จะทำงาแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เป็นงาค่ะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะ อ่า อยู่กลางๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะนำกล่องนะคะ นำกล่องมาให้ว่า เวลาที่ขายกล่องเป็นยังไง หลังจากที่ติดใจแล้ว แจกให้ชิมแล้วทุกโต๊ะติดใจแล้ว ทีนี้เราก็จะขายเป็นกล่องนะคะ ทำเหมือนขนมญี่ปุ่นนะคะ เวลาเสิร์ฟนะ เสิร์ฟพร้อมกาแฟพร้อม กับชา นะคะ แล้วก็ทานง่ายๆ ค่ะ เดี๋ยวครูจะเรียงใส่ไปในนี้ให้นักเรียนดู สองกล่องนี้ ครูยาก็กดไป ค่ะ มาดูสิ อืม น่ารักสวยมาก เอาละ ทีนี้ครูยาค่ะ นี่ไปเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ นักเรียนเห็นไหม เห็นไหม นี่ค่ะ พอติดใจกันแล้วทีนี้ขายละค่ะ ขายละ ค่ะ ขอเผือกค่ะ เผือกตรงนี้ค่ะ เอาละค่ะ วางให้เรียนดูเนาะ ค่ะ เออ ครูยากดลงไปให้เขาลงหน่อยสิคะ หยิบถ้วยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เผือกเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นเผือกค่ะ ค่ะ เสิร์ฟตรงนี้เลยค่ะ เสิร์ฟให้นักเรียนเห็นเลย อ่ะ ต่อไปถั่วแดงค่ะ ถั่วแดงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะปิดกล่องไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็งาดำค่ะ อ่ะค่ะ เสิร์ฟให้นักเรียนเห็นค่ะ ค่ะ จะได้นักเรียนท่านใดที่จะทำใหม่จะได้กดลงไปที่ค่ะครูยา อ่า ท่านใดที่จะทำใหม่จะได้ เห็นนะคะ เป็นไอเดียค่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ อาจารย์นี่ออกเลยค่ะ ค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะก็ปิดกล่องเลยค่ะ มาส่งมาให้ครูเลย ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นักเรียน พร้อมจำหน่าย เห็นไหม นะคะ ถ้าจะขายเป็นชิ้น แบบนี้ก็ได้ นะคะ ค่ะ ค่ะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ คลิปนี้ของครูคงจะมีประโยชน์ และทำรายได้ให้กับนักเรียนมากขึ้น และทำรายได้ให้กับท่านผู้ชมนะคะ พร้อมทั้งเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ให้เกิดนะคะ แรงบันดาลใจในการทำขนม ได้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะขนมของคนไทย ที่นิยม รับประทานกันนะคะ ในหมู่ของชาวต่างชาติด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกับครูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ครูหวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะมีความสุข รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย